สวัสดีครับ Khey ban khok อันนี้มาซิดเบ็ดครับหมายใหม่ บ้านหนองเป็ด อ่างเก็บน้ำบ้านหนองเป็ดครับ เนี่ยบรรยากาศน้ำเต็มเต็มสระครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูเห็นเขาบอกว่าได้ปลาใหญ่เยอะที่นี่ ปลาใหญ่ตัว เกือบโลตัวเป็นโลก็มี อย่างขั้นต่ำก็ต้องมีครึ่งโลครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่าเราจะหมานไหมวันนี้ ไปครับติดตามกันครับ ไหนล่ะ
แต้มแรกหลุด
หลุด หลุดแล้วโอ้
จับจับจับ
โห โอ้ แต้มแรกครับหวานแล้วครับโอ้
โอ้
โอ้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 
ใส่ถุงใส่ถุง ขึ้นมาหลุดบนฝั่ง
อุ้ย โอ้ถ่ายไม่ทัน โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ แต้มแรก เออไหนบอกปลาไม่กินเบ็ดปลาเข็ดเบ็ด ไม่เข็ดแล้วครับโอ้หมานหมานหมานตัวใหญ่เลย โอ้ใส่ถุงใส่ถุง โอ้ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้ว อืมหมานหมานมาอีกแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัวมาแล้วครับ อืม อืมมันดุนดุนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่ยอมลาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ อืดนืน
อุ้ยสวยจังเลย
โอ้ ใสสวยใสสวยใสสวย
อ่ะเดี๋ยวก็ล่วงน้ำหันขึ้นไปบนบกสิ
โอ้ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีกหนึ่งแต้มเอาหลุดพอดีเลย โอ้โหเกือบไป เกือบไปหลุดพอดีเลย อึ๊บ จับก่อนโอ้เอ้ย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  เอ้ย โอ้หลุดพอดีเกือบไปโอ้ สวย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  มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ
อืมถ้าอย่างเงี้ย
โอ้ตัวนู้นได้
เป็นอย่างนี้
โอ้ หมานหมานหมานนี่เดี๋ยวนี้ได้แน่นอน
นี่
เยี่ยม ถุงมืออยู่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวขอขอแกะปลากันครับ
อืม
เกี่ยวข้างตัวก็เอาเนาะ
อย่างอ่ะ
ปลาซิวโอ้เกี่ยวไส้ทะลุเลย
ซื้อไม่มา
ติดข้างตัว โอ้ยไอ้ปลาซิวน้อย ยกแทบไม่ขึ้นถ่ายไม่ทัน โอ้ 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 โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ โอ้ อึดเอ้ยเอ้ย อือ อึด โอ้โหจับปลามือเดียว นี่โอ้จับปลามือเดียวโอ้ หมานหมานหมานโอ้โหยกลากให้ไม่ขึ้น คันเบ็ด โอ้ต้องต้องสองมือประคอง โอ้คันเบ็ดแทบหักนี่ ดูเทียบคันเบ็ดกับปลาดู โอ้ โอ้หมานหมานหมานสองตัวแล้วครับสองตัวแล้วครับ โอ้ยถ่ายไม่ทัน เอ้ยเออ ตอนตัวใหญ่ไม่ได้ถ่ายอือเห็นมันนิ่งนานแล้วเลยไม่ได้ถ่าย โอ้หมาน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 เกือบเอาไม่ขึ้น โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บปลาครับเก็บปลาก่อน ตอนแล้วตอนแล้วตอนแล้ว ตอนแล้ว
เครื่องซูมไปดึงเลย
อืม ทำไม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  อืมตอดดีเว้ย มับดิ มับดิไม่มับเลย มามืดแล้วครับ พอแล้วครับกลับกลับก่อนเดี๋ยวฝนตกไม่ทัน เดี๋ยวดูผลงานที่บ้านครับนี่ครับนี่ ได้ปลานิลใหญ่ครับสองตัว นี่ ได้ตัวเล็กอยู่ สามสี่ตัว นี่ครับ นี่โอ้โห ใหญ่ขนาดฝ่ามือครับสองตัว ได้กับข้าวมื้อแลงนี่แหละครับต้ม ต้มปลานิลครับต้มส้ม ไปเดี๋ยวไปดูผลงานที่บ้านต่อครับ กลับก่อนครับหนีฝนก่อน ไปครับนี่ครับ
เพิ่นไปไหม
ตัวใหญ่สองตัว หนึ่งโล
พอดี
พอดีพอดี
อืมพอดีเลย คันไม้ไผ่นะครับนี่นี่คันไม้ไผ่ เบ็ด เบ็ดเท่าไหร่
เบอร์สิบสอง
เบ็ดเบอร์สิบสองเนี่ยครับ เนี่ย
เบอร์สิบสอง
เบ็ดเบอร์สิบสอง
อย่ามาเว้า
เบ็ดเบอร์สิบสองครับ
ไปมันได้มันได้หลายกว่านี้ก่อนคือ
คันไม้ไผ่
เอ้า
นี่ครับคันไม้ไผ่
ขายแรกแหกมันก่อนตัว
อืมมันต้องตุ่มก่อนไปแลกแหกมัน
นี่ครับสองตัวโลแล้วก็มีตัวเล็กอีก
ต้มมือแรงแมน
นิดหน่อย ตัวเล็กอยู่ ผลงานวันนี้ครับ นี่ผลผลงานวันนี้ครับ
อู้เป็นแต่มันอีดียายได้เนี่ยหกเจ็ดตัวอยู่เนี่ย
นี่ สองตัวโลครับ ตั้งแต่ ตกเบ็ดคันไม้ไผ่มาไม่เคยได้เลยครับ ไม่คิดว่าจะได้ปลาใหญ่ขนาดนี้ โอ้ นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ ไม่เคยได้ปลานิลตัวใหญ่ ปลานิล ธรรมชาติ หางหลังจะแดง คีบข้างคีบหลังก็แดง คางก็แดง มันจะออกแดงๆชมพูครับ ถ้าเป็นปลาตลาดนี่จะออกดำ เกล็ดเกิดตัวจะดำนะครับ ปลาตลาด นี่ปลาหมายธรรมชาติครับ ตัวจะออกชมพูครับ ออกชมพูออกแดง ทั้งหางทั้งหลัง ลองสังเกตกันดูนะครับ